ประกันสุขภาพจะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล เวลาที่เราเจ็บป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล เราก็จะได้รับใบเสร็จค่ารักษาครับ ซึ่งบริษัทประกันครับจะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จนั้นตามจริง โดยคุ้มครองตามผลประโยชน์และเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ที่เราทำไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ครับความคุ้มครองที่เราได้ครับจะครอบคลุมทั้งค่าห้อง ค่ายา และค่าบริการทางการแพทย์ เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยเวลาที่เราป่วยต้องนอนโรงพยาบาลครับ ยกตัวอย่างเช่น โรคไข้เลือดออก ไส้ติ่งอักเสบ นิ่วในถุงน้ำดีครับ หรือในกรณีที่กรมธรรม์ที่เราทำมีความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ประกันสุขภาพนี้ครับก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเวลาที่เราเจ็บป่วยเล็กน้อยได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น โรคไซนัสอักเสบ โรคกระเพาะอาหารอักเสบครับ คนที่ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยครับ ถ้าจะทำประกันสักเล่มหนึ่งครับ ผมแนะนำประกันสุขภาพเป็นอันดับแรกครับ เพราะค่ารักษาพยาบาลปัจจุบันครับค่อนข้างสูง ยิ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนครับ การรักษาดีค่ารักษาก็จะยิ่งแพงขึ้นเข้าไปใหญ่ครับ บางคนครับทำงานเก็บเงินมาทั้งเดือน พอป่วยทีเดียวครับ เงินที่หามาได้กลายเป็นค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลยก็มีครับ ส่วนคนที่มีสวัสดิการอยู่แล้ว เช่น ประกันสังคม บัตรทอง หรือประกันกลุ่มของบริษัท หากเจ็บป่วยหนักๆ บางทีสวัสดิการที่มีอาจจะไม่เพียงพอครับ หากเราพอจะมีงบประมาณอยู่บ้าง แนะนำให้ทำประกันสุขภาพแบบมีความรับผิดส่วนแรก หรือ deductible แบบประกันประเภทนี้ครับ ข้อดีก็คือเบี้ยประกันจะถูกกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาที่เราเคลมครับ เราจะต้องใช้สวัสดิการเดิมที่มีก่อน และในส่วนที่เหลือครับ จะมาเคลมกับประกันสุขภาพเล่มนี้ครับ ข้อดีก็คือประกันครับ จะจ่ายส่วนที่เหลือให้ตามผลประโยชน์และความคุ้มครองที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ครับ เท่ากับครับ ได้ทั้งเบี้ยประกันที่ถูก และไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนแรก เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับ ข้อดีของประกันโรคร้ายแรง ประกันโรคร้ายแรงจะให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงที่ค่ารักษาแพงๆ ที่นิยามไว้ในกรมธรรม์ครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท เช่น สโตรก หรือโรคหลอดเลือดสมองแตก ถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายแรง บริษัทประกันจะจ่ายให้เราเป็นเงินก้อนครับ ตามที่กำหนด ซึ่งข้อดีครับของเงินก้อนนี้ก็คือ เราจะมีอิสระในการบริหารเงินเอง โดยสามารถนำเงินก้อนนี้ครับไปเป็นค่ารักษาทั้งหมดก็ได้ หรือถ้าเราพอมีสวัสดิการอื่นที่มีอยู่แล้วครับ เราจะเอาเงินก้อนนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ได้ครับ เพราะว่าบางคนครับอาจจะต้องหยุดงานเพื่อมารักษาตัวช่วงที่ขาดรายได้นี้ เงินก้อนนี้ครับจะมาช่วยเติมเต็มรายได้ที่ขาดหายไปครับ คนที่ควรซื้อประกันโรคร้ายแรงครับ จริงๆแล้วก็คือทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ คนที่มีคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ที่เคยป่วยเป็นโรคร้ายแรงครับ เพราะว่าเราก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนั้นได้เช่นกัน ถ้าตอนนี้เรายังสุขภาพปกติดีครับ ไม่เป็นโรคอะไร ยิ่งควรต้องซื้อประกันโรคร้ายแรงไว้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจพบว่าเราเป็นแล้วครับเราจะทำประกันโรคร้ายแรงไม่ได้ครับ หรือถ้าทำได้เนี่ยเบี้ยประกันก็จะแพงขึ้นมากๆ และจะไม่ได้รับความคุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อน รวมถึงไม่คุ้มครองภาวะแทรกซ้อนจากโรคที่เราเป็นมาก่อนนั้นครับ ส่วนอีกกลุ่มที่แนะนำให้ซื้อครับ ก็คือกลุ่มวัยทำงานที่สุขภาพดี และไม่เคยเป็นโรคร้ายแรงครับ แนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพเผื่อไว้เลยครับ เพราะหากเจ็บป่วยจะได้มีตัวช่วยในอนาคต ยิ่งซื้อตอนอายุน้อยๆครับ ยิ่งดีครับ เพราะเบี้ยประกันต่อปีเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเอง เช่น Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพศชายอายุ ยี่สิบห้า จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท เบี้ยประกันถูกมากครับ เพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทต่อปีเท่านั้นครับ ก็ยังคงแนะนำให้ลองสมัครทำเข้ามาดูครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ โดยให้เราครับแถลงประวัติการรักษาเข้ามา บริษัทประกันจะพิจารณาความคุ้มครองให้ตามความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าสมมติบริษัทไม่สามารถให้ความคุ้มครองได้ เราก็จะได้เบี้ยประกันทั้งหมดคืนครับ กรณีนี้ครับ เราสามารถดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นครับ ทานอาหารที่ดีขึ้น ดูแลสุขภาพออกกำลังกายครับ และถ้าผลตรวจสุขภาพเราดีขึ้นแล้วครับ ลองสมัครทำประกันเข้ามาอีกครั้งครับ ก็มีโอกาสที่จะสามารถทำประกันสุขภาพได้ครับ ประกันโรคร้ายแรงจะจ่ายผลประโยชน์เป็นเงินก้อนครับ เมื่อพบโรคร้ายแรงตามคำนิยามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ บริษัทจะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินเอาประกันภัยครับ ยกตัวอย่างเช่น จ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่งล้านบาท ไม่ว่าค่ารักษาพยาบาลจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม บริษัทจะจ่ายเงินก้อนจำนวนนี้ หนึ่งล้านบาทให้กับเราครับส่วนประกันสุขภาพจะจ่ายผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลตามจริงครับ โดยอ้างอิงจากใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลออกให้ สมมุติค่ารักษาพยาบาลรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บริษัทก็จะจ่ายผลประโยชน์ให้ตามนั้น ทั้งนี้ครับขึ้นอยู่กับวงเงินผลประโยชน์และความคุ้มครองที่เราเลือกทำไว้ครับ สรุปอีกครั้งครับ ประกันโรคร้ายจะจ่ายผลประโยชน์เป็นเงินก้อนให้กับผู้เอาประกันภัยโดยตรง ส่วนประกันสุขภาพจะจ่ายผลประโยชน์ตามค่ารักษาพยาบาลให้กับโรงพยาบาลที่เข้ารับการรักษานั่นเองครับ อย่างที่บอกครับ ประกันโรคร้ายแรงและประกันสุขภาพครับ มีฟังก์ชันในการจ่ายผลประโยชน์ที่ต่างกัน ถ้าอยากได้ความคุ้มครองครับแบบครบๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไหน เป็นโรคทั่วไป หรือว่าเป็นโรคร้ายแรงครับ เราก็มีตัวช่วยตลอด การซื้อแบบแพ็คคู่ครับ เหมือนเรามีอาวุธติดไว้ครบมือครับ ค่าใช้จ่ายเวลานอนโรงพยาบาลเราก็สู้ไหว หรือถ้าเป็นโรคร้ายแรงครับ ต้องรักษาตัวตอนที่ขาดรายได้เราก็มีเงินก้อนไว้สู้ต่อ ถือว่าเป็นการวางแผนที่คุ้มค่าและสบายใจมากๆเลยครับ สำหรับ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต เรามีประกันสุขภาพ Ocean Life Enjoy Health Extra ซื้อคู่กับสัญญาเพิ่มเติม Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่ให้ความคุ้มครองสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โรคร้ายแรง สมมุติผู้เอาประกันภัยทำประกันสุขภาพ Ocean Life Enjoy Health Extra แผน สาม แบบไม่มีความรับผิดส่วนแรก ผลประโยชน์สูงสุดคุ้มครองครั้งละ ห้า ล้านบาท พร้อมสัญญาเพิ่มเติม Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวนเงินเอาประกันภัย หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเป็นเพศชายอายุ สามสิบห้า ปี เบี้ยประกันภัยรวมของทั้งสองสัญญาเพิ่มเติม เบี้ยประกันภัยถูกมากครับ เพียงปีละ สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สำหรับเพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปี เบี้ยประกันภัยรวมเพียงปีละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ยิ่งตัดสินใจทำไว เบี้ยประกันยิ่งถูกครับ ความคุ้มครองยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีเท่านั้น สนใจติดต่อที่ปรึกษาประกันชีวิตโทร หนึ่งห้าศูนย์สาม หรือสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเชียน ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช